มันยังไม่ถึงขั้นจะอาบัติ ขาดจากความเป็นพระ แต่ โดยสมณสัญญาแล้วเขาเรียกขาดสมณสัญญา ขาดหมายรู้ความเป็นพระของตัวเอง แล้วถ้าพูดแบบนี้สภาพอย่างนี้ไม่ควรเรียกว่านักบวช นักบวชพระนักบวชเนี่ย เขามีแต่แสวงหาวิเวก นี่ไปแสวงหาความรื่นเริงบันเทิงใจ อย่างนี้ต้องเรียกนักเที่ยว ไม่ใช่นักบวช นักเที่ยว ถ้าบวชแล้วเขาไปหน่อยอย่างทุดงอย่างนี้ อย่างอะไรที่มันขูดเกลาไอ้นี่ไปพอกพูน ความใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย แล้วก็ action ให้ เรียกว่าไม่ได้มีกระดากอายเลย อย่างนี้เชื่อว่า เจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอคงจะ ก็ต้องเรียกไปตักไปเตือนก่อน แต่ถ้ายังไม่ไหวยังไม่เลิก พฤติกรรมแบบนี้ก็ต้อง จัดการไป อย่าให้อยู่เป็นภาพลบแต่พระศาสนาเลย แล้วขอให้นักบวชทั้งหลายที่ยังมีชีวิตอยู่ ต่อไปนี้ อย่าให้มีอารมณ์นักเที่ยว หรือสันดานนักเที่ยวผุดขึ้นมา ครอบงำชีวิตนักบวช เรานั้นนักบวชต้องข่มกด ไอ้ความเป็นนักเที่ยว ให้ได้ หลวงพ่อพุทธทาสท่านเคยแนะไว้ว่า ต้องฝึกตายก่อนตาย คือไม่คิดไม่เอาไม่มีไม่เป็นไม่ไป ไม่ไปนู่นไปเนี่ยอยู่นิ่งๆหลังพิงถ้ำ เหมือน คนตายแล้ว ไอ้นี่ยังอยากเป็นนักเที่ยว ไม่อยากเป็นพระเท่าไหร่ อยากเป็นนักเที่ยว แล้วยังมีหน้า มาอวด ความสุรุ่ยสุร่าย อวดความคึกคะนอง ไม่ได้กระดากอาย กลายเป็นทุงมังกุ เก้อยากเขินยาก ไม่กระดากไม่อาย แต่พูดตรงๆก็เรียก หน้าด้าน ไร้ยางอาย ภิกษุถ้าเป็นอย่างนี้แล้ว ความที่จะเจริญศาสนาเจริญศรัทธาญาติโยม ก็ตกลง นั้นอย่าทำเลย มาเป็นนักบวชแล้วต้องตัดสินใจ อย่าเป็นนักเที่ยวได้ ต่อไปเนี่ยไม่ได้แล้ว มันต้องเป็นนักบวชให้เต็มตัว ปลีกหาวิเวก นะ อย่าเที่ยวล่องไปเมืองโน้นเมืองนี้ ประเทศนั้นประเทศนี้ ไปแล้วก็ไม่น่าจะมาอวด ความใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย องค์หนึ่งเป็นเท่าไหร่7 วันเนี่ยอย่างน้อยก็หลายหมื่น ค่าเครื่องบินค่าอะไร ไป ไปเผยแพร่เป็นธรรมทูต อะไรนี้ยังพอได้ แต่ถ้าไปเป็นนักเที่ยว ในคราบนักบวช คงจะมีคน ส่วนใหญ่ไม่รับ รับไม่ได้ นั่นก็ต้อง อะไรต้อง ชาวบ้านก็ต้องบอกชิวชิวไปได้แล้ว
ร้านนี้ฝากเตือนประชาชนหน่อยครับ
ส่วนญาติโยมพี่น้องที่ สงสัยว่าพระเอาเงินมาจากไหน ถึงไปเที่ยวได้ขนาดนั้น และเงินที่ญาติโยมเขาใส่ให้ถวายให้เนี่ยเขาตั้งใจทนุบำรุงพระพุทธศาสนา เขาไม่ได้เอาไปบำรุงสันดานฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมทะเยอทะยานท่องเที่ยวเที่ยวเตร เขาไม่ได้บอกว่าในเอานะถวายเอาเงินไปเที่ยวท่องเตเที่ยวเตรนะ ถวายเอาไปเที่ยวเตรนะเขาไม่ได้ระบุงั้นเลยเขาบอกมีแต่ขอทนุบำรุงพระพุทธศาสนา นั้นเอาเงินของชาวบ้านที่ศรัทธา ไปใช้แบบเนี้ย หลวงพ่อพุทธโยมพบาลจะเขกหัว ตายแล้วโยมพบาลเขกหัวแน่ เอาเงินบุญเงินกุศลพ่อพุทธทาสท่านเคยสอนพระที่สวนโมกว่า เงินโยมเขามาทำบุญทนุบำรุงพระศาสนาเนี่ย แล้วเราไปใช้ กินเที่ยวเล่น เตรเตรสนุกสนาน ตายแล้วโยมพบาลจะเขกหัว นั้นพระองค์นี้น่าจะโดน ถ้าตายแล้วโยมพบาลเขกหัวนั้นญาติโยมก็ต้อง อย่าให้เงินให้ทอง พระนักเที่ยว รู้ว่าถ้าท่านไม่ได้เอาเงินไปทนุบำรุงพระศาสนาก็อย่าถวาย มันนอกสมณะบริโภค พระขี้โกง